ไปไม่กลับหลับไม่ตื่นฟื้นไม่มีหนีไม่พ้น ถ้อยคำบนตาลปัตรสวดศพสำนวนนี้ของใครมีที่มาอย่างไร ภาพ ตาลปัตรสวดศพปักลายตัวอักษรสำนวน ไปไม่กลับหลับไม่ตื่นฟื้นไม่มีหนีไม่พ้น ไปไม่กลับหลับไม่ตื่นฟื้นไม่มีหนีไม่พ้น ถ้อยคำบนตาลปัตรสวดศพสำนวนนี้ของใครมีที่มาอย่างไร ชมพระประธานในโบสถ์ออกจะเป็นเรื่อง คุ้นๆ ไม่มีอะไรแปลกใหม่นักสำหรับดิฉัน แต่ที่เห็นแล้วสนุกมากก็คือหน้าบันโบสถ์วัดนายังซึ่งทำขึ้นหลังพ.ศ. สองพันห้าร้อย ออกจะดูประหลาดกว่าวัดอื่นๆที่ดิฉันเคยเห็นมาเพราะส่วนบนหน้าบันอันประดับด้วยปูนปั้นนารายณ์ทรงครุฑที่บัดนี้ทาสีเหลืองทองแดงเขียวชมพูอย่างชอวัดเฉวียนชวนเริงร่ายิ่งยิ่งนั้นใต้ลงมาคือปูนปั้นข้อความตัวหนังสือทาสีเหลืองจ้าบนพื้นเขียวสดแจ่ม ความว่าวัดจะดีมีหลักฐานเพราะบ้านช่วย บ้านจะสวยเพราะวัดดัดนิสัยบ้านกับวัดผัดกันช่วยคงอวยชัยถ้าขัดกันคงบรรลัยทั้งสองทาง ตัวสะกดตามที่ปรากฏไว้หน้าบัน ภาพ หน้าบันโบสถ์วัดนายางมีบทกลอนสำนวนเก่าประดับไว้และทาสีปูนปั้นได้สดใสเริงร่าสำราญใจของผู้ได้พบเห็น บทกลอนสำนวนเก่าที่บัดนี้ยังไม่รู้ว่าใครเป็นคนแต่งไว้ เกิดมาก็เพิ่งเคยเห็นนี้แหละที่สามารถเอาบทกลอนขึ้นไปไว้บนหน้าบันโบสถ์ได้ ดิฉันยืนอ่านคติเตือนใจบนหน้าบันนี้ให้พ่ออาจารย์ล้อม เพ็งแก้วและด็อกเตอร์ เอื้อมพรโตภานุรักษ์กุล อาจารย์มหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรี ฟังอ่านแล้วก็สงสัยข้อความนี้เคยผ่านหูผ่านตามายาวนาน ใครเป็นคนแต่งไว้ถามพ่อซะตรงนั้นพ่อบอกไม่รู้เป็นกลอนเก่าเพิ่งได้ยินมาในช่วงหลังปี สองพันห้าร้อย มาแล้ว โอ้โห เพิ่งได้ยินของพ่อนี่มันหกสิบกว่าปีเข้าไปแล้ววะนะ ดิฉันเย้าขำขำเลยได้ฟังอีกเรื่องหนึ่งจากพ่อเกี่ยวกับบทกลอนคติเตือนใจเก่า ที่คนทั่วไปทั่วประเทศยังผ่านตาชินหูมาจนถึงปัจจุบันนั้นคือถ้อยคำบนตาลปัตรสวดศพของพระสี่รูปที่นั่งเรียงกันหน้าโลงศพโดยพระแต่ละรูปต่างถือพัดตาลปัตรจารึกข้อความเรียงตามลำดับว่า ไปไม่กลับหลับไม่ตื่นฟื้นไม่มีหนีไม่พ้น สำนวนคุ้นหูในงานศพ สำนวนนี้เคยชินจับตาจับใจคนทั่วไปมาหลายสิบปีแล้ว แต่ไม่เคยมีใครรู้ว่ามีที่มาอย่างไร ดิฉันลองเสิร์ชหาใน อากู ดูมีกล่าวถึงวาทะ ไปไม่กลับ ดังที่ว่านี้อยู่มากมายมีตาลปัตรปักตัวหนังสือปรากฏชัดเป็นตัวอย่างอยู่มากมาย แต่ไม่มีใครรู้สักคนว่าสำนวน ไปไม่กลับ มีที่มาจากไหน ภาพ อาจารย์ล้อมเพ็งแก้วที่หน้าโบสถ์วัดนายางอำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรี ย่ำค่ำของวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เมื่อดิฉันได้มีโอกาสนั่งคุยกับพ่ออย่างยืดยาว เลยได้ความรู้ในเรื่องนี้ว่าประมาณพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ครั้งที่อาจารย์ล้อมบวชเณรอุทิศกุศลให้กับย่านวล เพ็งแก้วที่สิ้นชีวิตก่อนบวชพ่อได้ไปนั่งสนทนาธรรมกับพระธรรมรัตนดิลกท่านมหาบุญรวมเจ้าอาวาสวัดมหาธาตุเมืองเพชรและเป็นเจ้าคณะจังหวัดเพชรบุรีในช่วงนั้น เมื่อได้พูดคุยกันเรื่องคนตายพระมหาบุญรวมเปรยถึงช่วงตั้งเตียงสวดศพ อันหมายถึงหนึ่งเตียงจะมีอาสนะให้สงฆ์สี่รูปนั่งเรียงกันไปเพื่อสวดศพสงฆ์แต่ละรูปจะถือพัดตาลปัตรเฉพาะตน แต่ละพัดตาลปัตรมักนิยมปักข้อความ ไปไม่กลับหลับไม่ตื่นฟื้นไม่มีหนีไม่พ้นพระมหาบุญรวมถามพ่อว่าอาจารย์รู้ไหมใครว่าสำนวนนี้ขึ้นเป็นคนแรกสำนวนนี้มีที่มาอย่างไร คุณพ่อดิฉันตอบพระมหาบุญรวมว่าไม่ทราบพระมหาบุญรวมจึงขยายความให้พ่อฟังว่าสำนวนนี้เป็นคำเทศของเจ้าคุณวัดโสมนัส วัดโสมนัสราชวรวิหารที่กรุงเทพมหานครซึ่งเป็นพระนักเทศรุ่นก่อนท่านหลายปีเจ้าคุณวัดโสมนัสเทศกล่าวสำนวนคล้องจองนี้ออกมา คนได้ฟังตื่นเต้นจับใจชอบกันมากเลยเอาไปปักไว้บนพัดตาลปัตรสวดศพ เพราะเห็นว่ามีความหมายดีเหมาะกับงานศพด้วยตัวท่านมหาบุญรวมยังเคยนำคำคล้องจองสำนวนนี้มาเทศด้วย ก่อนที่จะไปแพร่หลายปักกันอยู่บนพัดตาลปัตร ภาพ ตาลปัตรปักลายตัวอักษรสำนวน ไปไม่กลับหลับไม่ตื่นฟื้นไม่มีหนีไม่พ้นซึ่งยังคงความนิยมอย่างยิ่งในงานศพตั้งแต่หลังช่วงพ.ศ. สองพันห้าร้อย มาจนถึงปัจจุบัน ฟังแล้วพ่อก็ถามพระมหาบุญรวมว่าตั้งแต่สร้างวัดโสมนัสมาในสมัยรัชกาลที่สี่เจ้าคุณวัดโสมนัสมีหลายรูปเป็นเจ้าคุณองค์ไหนล่ะ พระมหาบุญรวมตอบว่าอ๋อเจ้าคุณจับท่านเป็นคนใต้เหมือนอาจารย์ด้วยนี่ คำบอกเล่าจากพระมหาบุญรวมที่พ่อได้ฟังมานี้เป็นเค้ารางให้ดิฉันได้พยายามไปสืบค้นต่อเพราะมั่นใจว่าอาจารย์ล้อมพ่อดิฉันความจำแม่นยำมากแทบไม่เคยผิดพลาดข้อมูลต้นเขาที่ได้มามีเพียงแค่เจ้าคุณจับเจ้าอาวาสวัดโสมนัสคนใต้หันซ้ายขวาไม่รู้จะไปสืบค้นทางไหนนึกได้ขุมความรู้พอจะพึ่งพาได้มากที่สุดในยุคนี้ก็คือถามอากู เปิดอากู Google แอร์วบเดียวก็รู้เรื่องได้เรื่องเพราะเจ้าอาวาสวัดโสมนัสมีชื่อเจ้าคุณจับอยู่จริงๆพ่อจำได้แม่นมากทั้งที่คุยกับพระมหาบุญรวมยี่สิบกว่าปีเข้าไปแล้ว เจ้าคุณจับคนแรกที่เทศสำนวนไปไม่กลับหลับไม่ตื่นฟื้นไม่มีหนีไม่พ้น เจ้าคุณจับที่พระมหาบุญรวมกล่าวถึงว่าเป็นคนแรกที่เทศสำนวนไปไม่กลับหลับไม่ตื่นฟื้นไม่มีหนีไม่พ้นนี้ท่านคือสมเด็จพระวรรณรัตน์ จับถิตตธัมโม วันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ สองพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า ถึงวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ท่านเป็นเจ้าอาวาสลำดับที่หกของวัดโสมนัสราชวรวิหารมีนามเดิมว่าจับสุนทรมาศบ้านเดิมอยู่ที่ตำบลตะเคียอำเภอระโนดจังหวัดสงขลาท่านเป็นคนใต้เหมือนพ่อดิฉันดังที่พระมหาบุญรวมบอกไว้และพ่อจำได้ยาวนานมาถึงบัดนี้ ภาพ สมเด็จพระวรรณรัตน์ จับถิตตธัมโม เจ้าอาวาสวัดโสมนัสราชวรวิหารที่ท่านมหาบุญรวมให้ข้อมูลว่าเป็นคนแรกผู้เทศสำนวน ไปไม่กลับหลับไม่ตื่นฟื้นไม่มีหนีไม่พ้น อันจับใจคนฟังอย่างยิ่ง เรื่องน่าอัศจรรย์ก็คือในวันที่ดิฉันนั่งสนทนากับพ่อถึงสำนวน ไปไม่กลับของเจ้าคุณจับเป็นหัวค่ำของวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ซึ่งตรงกับวันสิ้นอายุของเจ้าคุณจับครบรอบ ยี่สิบสาม ปีพอดี เรื่องบังเอิญไม่มีในโลกนี่คงถึงเวลาที่จะได้รู้ถึงที่มาที่ไปของสำนวน ไปไม่กลับหลับไม่ตื่นฟื้นไม่มีหนีไม่พ้น นี้ด้วย สิบสอง วายกระมังเหตุต่างๆจึงมาประชุมให้คำตอบพร้อมกันในวันครบรอบวันสิ้นอายุของเจ้าคุณจับอย่างพอดิบพอดี และเนื่องด้วยดิฉันเป็นคนประเภท กัดไม่ปล่อยค้นข้อมูลอะไรแล้วต้องหาต้นรากให้ถึงที่สุด หันซ้ายขวายังไม่แล้วใจมีอะไรค้างใจตะหงิดตะหงิดจึงพยายามหาเบอร์โทรศัพท์เจ้าอาวาสวัดโสมนัสยุคปัจจุบัน พระสาสนโสพล พิจิตรถิตตะวันโน ซึ่งดำรงตำแหน่งต่อจากเจ้าคุณจับ เพื่อติดต่อสอบถามเรื่องสำนวน ไปไม่กลับของเจ้าคุณจับว่าท่านเจ้าคุณพิจิตรพอทราบบ้างไหมว่ามีที่มาที่ไปอย่างไร เจ้าคุณพิจิตรนี้ท่านเกิดพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า ปีเดียวกับอาจารย์ล้อมพ่อดิฉันพื้นเพเดิมของท่านเป็นคนบ้านพังขาม อำเภอสทิงพระจังหวัดสงขลาเป็นคนใต้เหมือนเจ้าคุณจับท่านแต่งหนังสือทางพุทธศาสนาไว้จำนวนมาก ดิฉันได้โทรศัพท์ไปสนทนากับท่านโดยตรง ถามท่านเรื่องสำนวน ไปไม่กลับ นี้ว่าท่านพอทราบมาก่อนไหมว่าผู้กล่าวไว้เป็นคนแรกคือเจ้าคุณจับ เจ้าอาวาสวัดโสมนัสองค์ก่อน ท่านเจ้าคุณพิจิตรสนทนากับดิฉันด้วยเมตตายิ่ง ท่านบอกว่าท่านไม่เคยทราบเรื่องนี้เลยดิฉันจึงแจ้งท่านว่าพ่อดิฉันฟังมาจากพระมหาบุญรวมเจ้าอาวาสวัดมหาธาตุซึ่งเป็นพระนักเทศน์รุ่นหลังเจ้าคุณจับ เรื่องที่มาที่ไปของสำนวนสุดนิยม สุดฮิตในงานศพ ไปไม่กลับหลับไม่ตื่นฟื้นไม่มีหนีไม่พ้น ดังที่พระมหาบุญรวมรู้มาและนำมาบอกกล่าวให้พ่อดิฉันฟัง ซึ่งพ่อดิฉันจำได้แม่นแม่นยาวนานตั้งแต่ยี่สิบกว่าปีก่อนจึงขอจดจารไว้ในที่นี้เพื่อสืบอายุเรื่องเล่านี้ให้ยาวนานต่อไป